ไม่ค่าคนสวยครับ ขายไอครับ
ขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะ
อยู่กันไหนตรงไหน
อยู่ หน้าโรงเรียนหนองอ้อค่ะ
อ๋อ เอาละน้ำไม่ท่วมนี่
ตอนหนูเปิดน้ำไม่ท่วมแล้วน้ำเลิกท่วมแล้วค่ะ
เออ ชามจักบาทครับ
ถ้วยละสี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาท
ค่ะตักเลือดกับข้อได้
อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
<laughs> ขายเอเขาเรียกอะไรเอน้ำแข็งใสดา
ค่ะขายน้ำแข็ง
มีข้อมีตับ เอ้ยเลือดใช่ไหม
ค่ะ
ตักได้ตามใจชอบครับ ครับมีงานบริการครับ นี่บริการนางที่นั่ง ครับอยู่ในโรงเรียนน้องอ้อครับ มากินชามสี่สิบบาท ครับ แต่มาละได้ครับใครผ่านไปผ่านมาแถว น้องอ้อนี่ครับ บ้านน้องตำบลเมืองปราสาทนี่ครับน้องอ้อ ครับ นี่เขาดูหน้าตาครับ นี่หน้าตา โอ้ มีขาอย่างใหญ่ครับ ขาหนึ่ง มีขาแล้วก็เลือดก็ไอ้อะไรนะก็ข้อเอาเอง
ข้อไก่
เนาะ ครับวันนี้ก็มากินของอร่อยๆก๋วยเตี๋ยวไก่มะระกินก็ไหนก็อร่อยครับ อยู่ที่กันครับสวัสดีครับ นี่เดี๋ยวน้ำแข็งสายดา ใช่
ยี่สิบบาท
อ่าเอาอันนึงดีครับ